เมื่อพ่อกับแม่ฉันชอบช่วยเหลือคน แม่คะ วันนี้พวกเราจะไปไหนกันอีกแล้วเหรอคะเนี่ย เดินทางบ่อยจังเลย ไม่รู้สิลูก วันนี้ว่าจะไปขับรถเล่นนะจ๊ะ โห ขับรถเล่นบ่อยจัง น้ำมันช่วงนี้ยิ่งแพงอยู่นะคะแม่ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีซะด้วย แหม่ลูก ไปเที่ยวแบบขับรถเที่ยวอยู่ที่นี่แหละไม่ได้ไปไหนไกล เปลืองน้ำมันเปล่าๆอ่ะ ไม่เปล่าหรอกลูกอ๋อแม่แม่แมวแมว ตายแล้ว เกือบชน เอ้ยแมวมาแต่ไหนเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง มามาเมียวจิ๊บถ้างั้นฉันเอามาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ โย โย โยนี่คือสิบบัตเสียงลั่นก็ว้ายเหยียบแมว เออแม่ นี่เราทำบุญหรือว่าทำบาปอะจ๊ะ เออ แม่ไม่รู้เหมือนกันอะถ้างั้นเดี๋ยวแม่ค่อยไปอโหสิกรรมให้เขาใหม่ก็ได้ปะ